สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้อง ช่องเกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้มาอัปเดตต้นทุเรียน อยู่สวน ช่องเกษตรหมูพอเพียงครับอยู่ที่สวนอยู่นี่ปลูกอยู่ ห้าสิบห้าต้นพี่น้อง มาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ไก่ ขี้ไก่บ่ได้ขี้ไก่ฟาร์มเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยขี้ไก่บ้านพี่น้อง นี่ครับ นี่คือปุ๋ยขี้ไก่บ้านพี่น้อง ใส่แล้วรดน้ำตามครับ การใส่ปุ๋ยขี้ไก่ก็อยู่นี่ก็ใส่บ่หลายครับ ใส่ต้นละสองถ้วยนี่ครับ ใส่ไปนี่ครับ นี่ครับ บ่ต้องย่านกันโรคกันรามันดอกใส่มันเลยครับนี่ครับ ใส่ สองเหรียญใส่ที่หนึ่งพี่น้องปุ๋ยเคมีท่านได้ใส่อยู่ ปุ๋ยเคมีบ่ใส่ครับครับนี่ครับเศษนี่ครับนี่นี่ครับเศษกกล้วยนะครับกกกล้วย นี่ครับเศษกกกล้วยใส่ เก็บความชุ่มชื้นพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ต้นงามพี่น้อง มันมักปุ๋ยขี้ไก่เลยพี่น้องขี้ไก่แกบก็ดีแต่ว่าขี้งัวเนี่ยบ่ใส่นี่ครับ ต้นเขาขึ้นงาม นี่ครับ ตอนนี้ปีครึ่งแล้วครับ ปีครึ่งแล้วพี่น้อง เลยใส่ปุ๋ยให้เขาเขาอยากกินปุ๋ยมันสิเข้าหนาฮ้อนแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นครับ นี่ครับต้นนี้ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่กันครับพี่น้องนี่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ก็ต้อง นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าใส่แล้วยอดเขาสิเดินดีพี่น้อง บ่ให้ลมเงาเลยพี่น้องบ่มีบ่มีผ้าสแลนบ่มีหยังครับก็คือเขาปรับสภาพได้แล้วครับ เทคนิคง่ายๆคือก่อนก่อนสิเอามาปลูกนี่ก็คือ ตั้งให้เขารับแดดประมาณสักเดือนหนึ่งพี่น้องรับแดดลำไรครับคือ แดด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เลี้ยงไว้เดือนหนึ่งครับผมต้องจังจังมาปลูกครับ ครับ นี่ครับ ทำยอดเดินดีครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นพี่น้อง นี่ครับต้นนี้ต้นนี้มาปลูกใหม่พี่น้อง มีปัญหาระบบราก กำลังจะแก้ไข ไปใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับนี่ครับ ปลูกใหม่กันยอดเขากำลังนี่ครับ นี่ครับ ทุกอย่างมีอุปสรรคนะครับเนาะแต่ว่าอยู่นี่ ค่อยเฮ็ดค่อยเรียนรู้ไปเนาะเบิ่ง เบิ่งคลิปผู้อื่นนำเฮาอย่าเบิ่งอย่าอย่าอย่าเบิ่งแต่เจ้าของเอาผู้อื่นมาเป็นอาจารย์นำ นำหาผู้อื่นในในคลิปใน YouTube ทุกคนเป็นอาจารย์เบิดครับ เฮาเอาเอาเอาเพิ่นมาเป็นเรียนรู้มาประยุกต์มาปรับปรุงใส่เพราะว่าพื้นที่แต่ละประเทศ แต่ละแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านบ่คือกันนี่ครับ ผลของการประยุกต์ใส่ครับ นี่พี่น้อง ยอด ยอดบนนี่มันขึ้นสลูดเกินไปผมเลยให้มีอุปสรรคซะเลยผมเลยแคะยอดเลยครับนี่ครับ ผมก็เลยแคะยอดเลยพี่น้อง คงว่าเป็นอย่างเนาะได้แคะยอดให้เขาขาดเลยถือว่าเป็นอุบัติเหตุ เขาเลยสิบ่เครียด นี่ครับเบิ่งครับ ตอนนี้สูงสองเมตรแล้วครับ ปีกว่าเลยพี่น้องสูงสองเมตร ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เก่าแล้วครับนี่ นี่ครับขี้ไก่ นี่ครับขี้ไก่ ขี้ไก่น้ำบ้านเฮาล่ะเลี้ยงไก่แล้วก็ให้มีประโยชน์มีคุณค่าครับขี้ไก่เขามีไนโตรเจนพอมีโพแทสเซียมมีฟอสฟอรัสครับครับ ใส่ล่าบ่มีดอกใส่ดูหรอกใส่มาสิเข้าสองปีแล้วบ่มีบ่มีโรคมีราครับพุ่นล่ะครับลำต้นครับ แตกลายง่าครับ ถ้าต้นเขาแตกลายง่าน่ะคือเขามีความสมบูรณ์พี่น้องนะครับพุ่นล่ะครับ แตกลายง่า ให้มันให้มันภาคสมเด็จวันละครั้งเลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้งามครับสูงสองเมตรแล้วครับ อันนี้ส้มเขียวหวานแม่น้องปลูกไว้ตะเบิง นี่ครับตัวนี้ปลูกไว้ ของลูกชายปลูกไว้แปดเดือนพี่น้อง ใส่ขี้ไก่กันครับ พอใส่ขี้ไก่แล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอเขาได้ขึ้นยอดใหม่พี่น้องพุ่นนะ พุ่นครับเขาแตกยอดพุ่นนะครับแตกยอดงาม นี่ครับ ตัวนี้สวยครับนี่นี่ใส่ใส่ขี้ไก่ครับนี่ นี่ขี้ไก่ แต่ว่าอย่าไปใส่อย่าไปใส่โคนนะพี่น้องใส่โคนมันเป็นเชื้อราห่างมาจากคืบสองคืบเลยครับ นี่ครับการใส่ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเคมีจะฝึกใส่นะครับพี่น้อง เคมีผมบ่ยอมใส่ดอกสิใส่สนาฝนหมดละฝนมาผมสิใส่ใส่ครับนี่ครับนี่ ใบงามพี่น้อง ต้องใส่สิแมงสิกินใบเด้อพี่น้องเอ้ย ใบเขาอันนี้ยอดงามครับยอด คันขึ้นสูงเกินไปต้องใส่ยอดจะเป็นอุบัติเหตุอีกเด้อคุณผู้ชม บ่ได้เด็ดยอดเด้อพี่น้องเป็นอุบัติเหตุครับ นี่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกบครับ ใส่ทับเลยครับทับเศษ ซากพืชซาก หญ้าแห้งกกกล้วยครับกกกล้วยครับเก็บความชุ่มชื้นดีพี่น้องเขาเน่ามากนะครับเพิ่นเขาเน่ามากเพิ่นครับเพิ่นนะครับ กล้วยเน่ามากมีคุณค่าเลยพี่น้อง เก็บความชุ่มชื้นเพิ่นครับเพิ่นเพิ่นครับระบบรากเขาครับเพิ่นเพิ่นนะ จักหากอย่างแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกระโดด นี่ครับ ก็เอิ้นก็เอิ้นว่าระบบล่อรากครับพี่น้องล่อรากมากินปุ๋ย เขามีความชุ่มชื้นเขาออกมาหากินครับนี่นี่ เขาเอาขี้ไก่มาห้อยให้เขากินเท่านั้น นะครับ นี่ครับขี้ไก่ครับแห้งๆก็มีใส่เข้าไปครับ ว่าเป็นหยังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้กับปุ๋ยขี้ไก่กันครับ อันนี้หมอนทองนี่พี่น้องงามนี่ครับขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวอย่าไปใส่พี่น้องมันใส่ได้ก็จะตั้งเป็นขี้งัวแห้งๆนี่ครับ นี่ นี่ครับ ยอดเดินสวยครับ ยอดงามครับยอดงามสวย ก็ พึงพอใจครับเฮ็ดมาจังซี่แล้วก็ ถือว่ามีกำลังใจสู้ต่อ คันเฮาบ่ฮู้เบิดเฮาก็ เบิ่งในคลิปอีก แต่ในคลิปใน YouTube แต่ละบุคคลครับเอาเพิ่นมาเปรียบเทียบของเฮา ทุกคนเป็นอาจารย์เบิดนะครับในในใน YouTube แต่เฮาเฮาต้องมาประยุกต์ใส่เอาครับ นี่ครับตอนนี้ปลูกใหม่ๆว่ามันสิตายพี่น้องบัดนี้งามเบิดครับ ยอด บัดเข้าหน้าฝนคือว่านี่ครับกกล้วยครับกกกล้วยเฒ่ามาก็มาใส่นี่ครับ โค่นให้โค่นให้ให้รกให้สกปรกเลยครับเขาว่าโบราณว่า สกปรกคือหยังเศษซากไม้ซาก พืชซากหยังมาถิ่มใส่ครับนี่ครับ กกกล้วยแห้ง